อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาวโยเถื่อนทุกท่านนะครับผมก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ YulgangOrigin เช่นเดิมนะครับก็เดี๋ยวอ่าคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาให้ดูตัวละครนะครับอ่า full ตันนะครับผมของฝ่ายอธรรมนะครับก็ซึ่งเป็นหัวเรืออธรรมอยู่นะปัจจุบันตอนนี้นะฮะ เออนะครับเพราะว่า full อยู่คนเดียวไงนะเพื่อนๆยังไม่ full กัน อ่ะโอเคก็คือเดี๋ยวที่ผมมาให้ดูตัวละคร อ่าคาร์ห้าตัวนี้ก่อนเนี่ยก็คือเดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า นะครับผมเดี๋ยวทางอ่าเซิร์ฟเวอร์ Origin เนี่ยนะครับจะมีการอัปเดต patch เซียนหนึ่งเข้ามานะฮะก่อนที่จะไปเซียนหนึ่งเนี่ยก็มาให้ดูตัวละคร full ตันตัวนี้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก่อนที่จะมีการอัป patch เซียนหนึ่งเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะมีการแข่งขันนะครับผมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมหาสุดยอดนะครับผู้ชนะที่ เป็นหนึ่งใน patch นี้ด้วยนะครับก็คือเป็นหนึ่งในคลาสห้านั่นเองนะครับก่อนที่จะมีอ่าเซียนหนึ่งเข้ามานะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวละคร ตัวนี้กันเลยนะครับก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณอ่าคุณเชนด้วยนะครับผมเจ้าของตัวละครม้าคุมจิตนะครับตัวนี้ก็ณ patch ปัจจุบันเป็นคลาสห้านะครับเลเวลตันอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับก็ตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์สวมใส่กันก่อนนะครับว่า accessory เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะก็คืออ่าอาวุธนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมก็เป็นของมีชื่อนะครับบวกสิบห้านะครับ อ่าถ้าเกิดของคลาสห้าเนี่ย max สุดหินมันจะเป็นอ่าโจมวิสามสิบนะนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมแล้วก็ไฟสิบนะครับวินห้าหงแดงนะครับ แล้วอ่า ส่วนเพลิงเนี่ยนะครับผมเป็นเทพทลาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออันนี้คือ full ตันตันตันเลยนะฮะ <laughs> มันมัน full ตันมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าเกิดเรากดอ่าเรากดตัวห้าสีอีกก็จะกลายเป็นบวก อ่าสิบเจ็ดนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับส่วนเกาะครับ เกาะเป็นสิบห้านะครับผมอ่าของมีชื่อเหมือนกันนะครับคือ patch นี้นะครับเซียนยังไม่เข้ามาเนี่ยคลาสห้าเนี่ยของ full สุดเลยหรือว่าดีที่สุดเลยเนี่ยณตอนนี้ยังเป็นเซตดีเก่าอยู่นะครับอ่าต่อมาครับก็จะเป็นอ่าปลอกแขนของมีชื่อบวกสิบห้านะครับรายละเอียดตามนี้เลยผมไปเลยนะฮะเพื่อนๆลองหยุดคลิปดูเองนะนะครับรองเท้านะครับผมปลอกแขนนะครับของมีชื่อหมดนะครับแล้วก็เสื้อนะครับเสื้อของมีชื่อเหมือนกันบวกสิบห้านะครับผม อ่าไฟสิบตันเหมือนกันนะครับผม วินห้าเต่านินนะครับมังกรคำราม อันนี้ก็ full ตันตันตันเหมือนกันนะครับ อ่าโอเคประดับครับประดับก็ยังเป็นอ่าเซตดีนะครับผมประดับเซตดี ครบบวกสิบทั้งเซตนะครับโอเคอันนี้คือตันหมดนะแล้วก็อ่าลูกแก้วนะครับดอกไม้ก็คือสีแดงก็คือก็คืออ่าเป็นระดับ สูงสุดนะครับของของตัวลูกแก้วดอกไม้เหมือนกันนะครับ อย่างของผมก็ใส่สีชมพูอยู่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มังกรณตอนนี้ที่เห็นนะครับในเซิร์ฟนะครับก็เป็นอ่ามังกรชมพูก็น่าจะเป็นตัวเดียวด้วยมั้งในเซิร์ฟณตอนนี้นะนะครับผมอ่าโอเคครับแล้วก็ มังอ่าสัตว์ขี่ก็เป็นมังกรนะครับบวกเลือดอีกห้าร้อยนะครับแล้วก็ป้องกันวิชาหกสิบโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับโจมวิชา อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขออภัยนะครับป้องกันวิชาหกสิบนะครับแล้วก็ส่วนคุมเนี่ยคุมอันนี้อ่าทางเจ้าของเขาบอกว่าใส่แค่อ่าสมาชิกก็พอ <laughs> นะครับแล้วดันขึ้นไปบวกสิบนะครับผมอ่าบวกค่า พี เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยบวกสิบก็คือ max สุดเลยนะอันนี้คือผมบอกก่อนว่าชุดสำนักข้ามไม่ได้นะครับต้องบวกสดกับโล้นอย่างเดียวเลยนะครับผม อ่า บวกสิบนี่ก็ถือว่าตันเหมือนกันนะนะครับประมาณนี้นะครับต่อมาเรามาดูที่อ่าช่องลูกแก้วนะครับลูกแก้วเนี่ยขาดแค่ปลอกแขนอย่างเดียวเองนะครับก็จะตันแล้วนะครับเพราะว่าลูกแก้วเนี่ยนะครับอ่าลูกแก้วมังกรไฟเนี่ยมันจะเริ่มที่แปดสิบแล้วครับแล้วก็เอามาทับเป็นร้อยแล้วก็ร้อยสิบนะปัจจุบันคือตันอยู่ที่ร้อยสิบนะครับคือมีร้อยสิบสี่ชิ้นและขาดแค่ปลอกแขนสองข้างเอง นะครับผมอ่ะไปดู status กันครับ เดี๋ยวผมไล่ให้เพื่อนๆดูช้าๆนะ อ่าเกาะนะครับคือผมบอกก่อนนะว่าอ่าพวก ลูกแก้วมังกรไฟเนี่ยนะครับ status มันจะเยอะหรือไม่เยอะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่าที่เราบวกด้วยนะครับเออถ้าเกิดบวกสิบห้าตันมันก็จะเพิ่มมาเยอะนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเลือดนะ นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับพลังโจมตีสองชิ้นก็ เก้าสิบบวกเก้าสิบอันนี้เก้าสิบอันนี้เก้าสิบเนี่ยพลังโจมตีอย่างเดียวนี่ก็ขึ้นมาเยอะแล้วครับแล้วเลือดเนี่ยนะครับผมชิ้นละสองร้อย นะครับ เป็นพันนะฮะ อ่าโอเคก็เนี่ยขาดแค่ปลอกแขนเองก็ตันแล้วนะครับผมโอเคอันนี้ก็สำหรับตัวละครมาคุ้มจิตและทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงเรื่องอ่าค่าความดีค่าความดีคือเซิร์ฟนี้เขาก็จะตันอยู่ที่อ่าเปิดแสงดี หนึ่งจุดห้า นะครับ status ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองปิดให้ดูนะเพื่อนๆลองดูเลือดนะครับเลือดอันนี้คือผมยังไม่เปิดแสงดีนะอยู่ที่อ่า หมื่นหกพัน นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดแสงดี นี่นะครับขึ้นมาเยอะนะนี่นะครับ ลองเมาส์ไปชี้ดู แล้วก็มีแสงแม่ทัพอีก นะครับ อ่าแสงแม่ทัพนี่ก็อยู่ได้สิบวันนะครับความดีอยู่ได้ห้าวันนะครับ โอเคต่อมาครับก็จะเป็นอ่าคู่รัก นี่ครับตันเลเวลสิบนะครับก็จะได้ปานเพิ่มมาด้วยนะฮะอ่าปานกับเลือดค่าโจมตีอะไรต่างๆนะครับนี่เลเวลสิบตันเหมือนกัน ซึ่งตัวผมเองผมก็ยังอยู่ที่เวลเจ็ดนะ <laughs> เอออันนี้ขึ้นเวลสิบแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น status ติดตัวก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สำหรับตัวละครอันนี้คือเอามาให้เพื่อนๆดูคืออ่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยนะครับที่เขา ยังยังไม่ได้เข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเซิร์ฟเนี่ยของเขาใส่ของวอลกันประมาณไหนเออนะครับซึ่งอันนี้คือผมก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อว่าใครอ่ามีกำลังนะครับอยากหาเซิร์ฟเวอร์เนี่ยแล้วยิ่ง patch เซียนกำลังเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันอันนี้เอามาเปิดอ่าเปิดให้ดูนะครับว่าตัวละครที่ตันๆใช้ของประมาณไหนนะครับอันนี้คือ patch คาร์ห้าอยู่ นะครับผมโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับสำหรับ โยกัง Origin นะครับเดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า จะมี patch เซียนหนึ่งเข้ามานะครับผมสำหรับเพื่อนๆเนี่ยนะครับใครที่ต้องการหาเซิร์ฟเวอร์ลงอยู่นะครับแนวคลาสสิกนะครับก็เรียนเชิญได้เลย แล้วก็ส่วนตอนนี้ทาง จี เอ็ม เนี่ยเขามีเปิดนะครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้อยู่นะครับก็เวลง่ายนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ